ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทยไทย
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องคำไทยไทยนำเสนอ คำทับศัพท์ภาษาต่างประเทศที่ใช้แทนคำไทยได้ ช่องคำไทยไทยนะคะ มีตัวอย่างคำภาษาต่างประเทศค่ะ ที่ใช้แทนคำไทยได้มาฝากทุกๆคนนะคะ ในวันนี้ ตัวอย่างคำเหล่านี้นะคะ มาจากหนังสือศัพท์ภาษาต่างประเทศ ที่ใช้คำไทยแทนได้ค่ะ หรือเรานำมาจากราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2549 โดยนำมาสร้างบริบทสมมุติขึ้นมาใหม่นะคะ แต่ว่าก็ยังคงรักษาความหมายตามในหนังสือเอาไว้อย่างเหมือนเดิมค่ะ อาจจะมีหลายต่อหลายคำนะคะ ที่นำเสนอในที่นี้อาจจะไม่คุ้นเคยไม่คุ้นตากันค่ะ ทำให้อาจจะชวนให้รู้สึกว่าแปลกหูกันไปบ้างนะคะ แต่ต้องบอกทุกๆคนไว้ที่นี้ก่อนนะคะว่าทางช่องไม่ได้นำเสนอในเชิงบังคับนะคะ ว่าจะให้ทุกๆคนเนี่ยต้องใช้ภาษาในการสื่อสารตามอย่างภาษาในคลิปนี้เท่านั้นนะคะ อันนี้จะเป็นเพียงช่องทางที่นำเสนอให้เห็นตัวอย่างเพิ่มเติม เสริมองค์ความรู้นะคะ เพิ่มเติมในการจดจำเท่านั้นเองค่ะ ภาษาที่ใช้จริงในชีวิตประจำวันนะคะ ทุกๆคนนะคะ สามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมตามบริบทได้เลยค่ะ เรามาดูคำทับศัพท์ต่างประเทศนะคะ ที่สามารถใช้คำไทยแทนได้คำแรกค่ะ คำว่า เบสิก ตัวอย่างนะคะ หนูอยากเรียนเอกฟิสิกส์ เพราะเป็นความฝัน ประกอบกับมีเบสิกวิชาที่เกี่ยวข้องอยู่พอสมควร แต่เนื่องจากหมอสั่งกักตัวในวันสอบ หน่วยงานจัดสอบจึงแนะนำให้สมัครเรียนสาขาที่ไม่ได้ใช้คะแนน กับการเขียนอีกแบบหนึ่งนะคะ คือ หนูอยากเรียนเอกฟิสิกส์ เพราะเป็นความฝัน ประกอบกับมีความรู้พื้นฐาน วิชาที่เกี่ยวข้องอยู่พอสมควร แต่เนื่องจากหมอสั่งกักตัวในวันสอบ หน่วยงานจัดสอบจึงแนะนำให้สมัครเรียนสาขาอื่นที่ไม่ใช้คะแนน คำนี้นะคะจะต่างกันตรงคำว่า เบสิก กับคำว่า พื้นฐานความรู้ ตัวอย่างต่อไปคำว่า เบสิก นะคะ ท่าอาสนะเป็นท่าเบสิกของการฝึกโยคะ หรือท่าอาสนะเป็นท่าพื้นฐานของการฝึกโยคะ คำที่ใช้แทนคำว่าเบสิกอันนี้ก็คือคำว่าพื้นฐานค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ คำว่าบิล ในบิลมีรายการอาหารเกินมา3อย่างค่ะ หรือในใบเรียกชำระเงิน มีรายการเกินมา3อย่างค่ะ คำว่าบิลนะคะ ใช้คำว่าใบเรียกชำระเงินได้ค่ะ หรือเราอาจจะใช้คำว่า ใบเก็บเงินก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ คำว่า บิลบอร์ด เดี๋ยวนี้มองไปทางไหนก็เห็นแต่บิลบอร์ดขนาดใหญ่ สมกับที่ได้รับขนานนามว่าเป็นเมืองบ้าป้าย หรือเดี๋ยวนี้มองไปทางไหน ก็เห็นแต่ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ สมกับที่ได้รับขนานนามว่าเป็นเมืองบ้าป้าย คำว่าบิลบอร์ดนะคะ เราใช้คำว่าป้ายโฆษณาแทนได้ หรืออาจจะใช้คำว่า แฝงโฆษณาก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่า blacklist ครูอรุณีไม่ชำระค่างวดบัตรเครดิตจนถูก blacklist หรือครูอรุณีไม่ชำระค่างวดบัตรเครดิตจนถูกขึ้นบัญชีดำ คำว่า blacklist กับคำว่าขึ้นบัญชีดำค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่า bluff ตัวอย่างนะคะ คุณเป็นอะไรมากไหมคะ ชอบบลัฟคนอื่นอยู่เรื่อย หรือคุณเป็นอะไรมากไหมคะ ชอบคุยข่มคนอื่นอยู่เรื่อย หรืออาจจะใช้คำว่าข่มก็ได้นะคะ คำต่อไปค่ะ accessory ตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวนี้ตอนซื้อโทรศัพท์มือถือ เขาไม่แถม accessory แล้วหรอ หรือเดี๋ยวนี้ตอนซื้อโทรศัพท์มือถือ เขาไม่แถมอุปกรณ์เสริมแล้วหรอ คำว่า accessory กับคำว่าอุปกรณ์เสริมค่ะ คำต่อไปค่ะ account ธนโชติมี account หลายธนาคาร แต่มีเงินอยู่หลักสิบทุก account ธนโชติมีบัญชีเงินฝากหลายธนาคาร แต่มีเงินอยู่หลักสิบทุกบัญชี ประโยคนี้นะคะ คำว่า account สามารถใช้แทนก็คือ บัญชีเงินฝากหรือบัญชีค่ะ ตัวอย่าง account อีกหนึ่งอันนะคะ เน่งน้อยสร้างทวิตเตอร์ไว้2 account หรือเน่งน้อยสร้างทวิตเตอร์ไว้2บัญชี คำว่า account กับคำว่าบัญชีค่ะ คำต่อไปค่ะ active ริชาร์ดเป็นเด็ก active หรือริชาร์ดเป็นเด็กกระตือรือร้น คำว่า active กับคำว่ากระตือรือร้นค่ะ หรืออาจจะใช้คำว่า ขยัน คล่องแคล่วก็ได้นะคะ ตัวอย่าง Active อันที่ 2 ค่ะ ธนาคารจะเก็บค่ารักษาบัญชีที่ไม่ Active จะเก็บจากไหนหรอคะ ไม่เหลือเงินติดบัญชีสักบาท หรือธนาคารจะเก็บค่ารักษาบัญชีที่ไม่เคลื่อนไหว จะเก็บจากไหนหรอคะ ไม่เหลือเงินติดบัญชีสักบาท คำว่า Active กับคำว่าเคลื่อนไหวค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่า Admit ยงยุทธป่วยหนักจนหมอต้องให้ Admit หรือยงยุทธป่วยหนักจนหมอต้องรับตัวไว้รักษา คำว่า Admit หรือคำว่ารับตัวไว้รักษาค่ะ หรืออาจจะใช้คำว่ารับเป็นคนไข้ก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ คำว่า Advance มินฮยองกำลังเรียนภาษาไทยชั้น Advance หรือมินฮยองกำลังเรียนภาษาไทยชั้นสูง คำว่า Advance ค่ะ คู่กับคำว่าชั้นสูงค่ะ หรือนะคะอาจจะใช้คำว่าชั้นก้าวหน้าก็ได้ค่ะ ตัวอย่างค่ะ Advance คำที่2นะคะ ค่าใช้จ่ายเบี้ยบ้ายรายทางในงานนี้ ผู้อำนวยการสั่งให้ครูผู้ช่วย Advance ไปหลายพัน หรือค่าใช้จ่ายเบี้ยบ้ายรายทางในงานนี้ ผู้อำนวยการสั่งให้ครูผู้ช่วยจ่ายไปก่อนหลายพัน คำว่า Advance ในที่นี้นะคะ ก็คือคำว่าจ่ายไปก่อนนะคะ หรืออาจจะใช้คำว่าออกไปก่อนก็ได้ค่ะ คำต่อไปค่ะ Advisor Advisor นะคะ แนะนำให้เปลี่ยนหัวข้อวิทยานิพนธ์ หรืออาจารย์ที่ปรึกษา แนะนำให้เปลี่ยนหัวข้อวิทยานิพนธ์ คำว่า Advisor ค่ะ ใช้คำว่าอาจารย์ที่ปรึกษาแทนได้ค่ะ คำต่อไปค่ะ Agency ทำไมบริษัทนั้นถึงได้รับเลือกเป็นเอเจนซี่เพียงบริษัทเดียวที่สามารถนำเข้ายาที่จำเป็นในยามวิกฤต หรือทำไมบริษัทนั้นถึงได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนเพียงบริษัทเดียวที่สามารถนำเข้ายาที่จำเป็นในยามวิกฤต คำว่าเอเจนซี่ค่ะ คู่กับคำว่าตัวแทน คำต่อไปค่ะ Air Hostess ฟ้าอยากเป็น Air Hostess พ่อช่วยฟ้าได้ไหมคะ หรือฟ้าอยากเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน พ่อช่วยฟ้าได้ไหมคะ คำว่า Air Hostess นะคะ ใช้คู่กับคำว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน คำต่อไปค่ะ Airbag ที่คุณรอดมาได้เพราะ Airbag ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรทั้งนั้น หรือที่คุณรอดมาได้เพราะถุงลมนิรภัย ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรทั้งนั้น คำว่า Airbag ก็คือคำว่าถุงลมนิรภัยค่ะ Alert เจเรเป็นคน alert ตลอดเวลา หรือเจเรเป็นคนที่ตื่นตัวตลอดเวลาค่ะ คำว่า alert ก็คือคำว่าตื่นตัวค่ะ หรืออาจจะใช้คำว่า ระวังก็ได้ค่ะ คำต่อไปค่ะ appetizer appetizer ที่ร้านนี้ไม่อร่อย หรืออาหารเรียกน้ำย่อยที่ร้านนี้ไม่อร่อยค่ะ Aroma ยังดีที่ร้านมีกลิ่นอโรมาอ่อนๆ หรือยังดีที่ในร้านมีกลิ่นเครื่องหอมอ่อนๆ คำว่าอโรมานะคะ ก็คือคำว่าเครื่องหอมค่ะ คำต่อไปค่ะ Aromatherapy Aromatherapy เป็นที่นิยมมาพักหนึ่งแล้ว หรือสุคนธบำบัดเป็นที่นิยมมาพักหนึ่งแล้ว คำต่อไปค่ะ Assign หัวหน้า assign งานให้ลูกน้องครบทุกคนแล้ว จึงได้นั่งดูซีรีส์อย่างสบายใจ หรือหัวหน้ามอบหมายงานให้ลูกน้องครบทุกคนแล้ว จึงได้นั่งดูซีรีส์อย่างสบายใจ คำว่า assign กับคำว่ามอบหมายค่ะ หรืออาจจะมีบริบทอื่นนะคะ ที่ใช้คำว่าสั่งหรือคำว่าให้ก็ได้นะคะ คำต่อไปค่ะ คำว่า auto หรือ automatic ฉันชอบขับรถเกียร์ออโต้หรือเกียร์ออโตเมติก ฉันขับรถเกียร์อัตโนมัติ คำว่า auto automatic ก็คือคำว่าอัตโนมัติค่ะ Background งานนำเสนอไม่จำเป็นต้องใช้ background ลายพร้อยขนาดนั้นก็ได้ หรืองานนำเสนอไม่จำเป็นต้องใช้พื้นหลังลายพร้อยขนาดนั้นก็ได้ คำว่า background นะคะ ก็คือคำว่าพื้นหลังค่ะ ตัวอย่าง background อีกอันนึงนะคะ การรู้ background ของผู้เขียนอาจทำให้เข้าใจงานเขียนนั้นดียิ่งขึ้น หรือการเรียนรู้ภูมิหลังของผู้เขียนทำให้เข้าใจง่ายในงานเขียนยิ่งขึ้น คำว่า background นะคะ ก็คือคำว่าภูมิหลัง หรืออาจจะใช้พื้นเพก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่า backup ที่เขายังกุมอำนาจอยู่ทุกวันนี้ เพราะมีผู้มีอำนาจยิ่งกว่าคอย backup อยู่ หรือที่เขากุมอำนาจอยู่ทุกวันนี้ เพราะมีผู้มีอำนาจยิ่งกว่าคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง คำว่า backup ก็คือคำว่าสนับสนุนอยู่เบื้องหลังค่ะ หรืออาจจะใช้คำว่าพื้นเพก็ได้นะคะ คำว่า backup ตัวอย่างต่อไปค่ะ คอมพิวเตอร์ของบรูซท่าทางไม่ค่อยดี เขาจึง backup ข้อมูลสำคัญไว้ หรือคอมพิวเตอร์ของบรูซท่าทางไม่ค่อยดี เขาจึงเก็บสำรองข้อมูลสำคัญไว้ ตัวอย่างนี้คำว่า backup คู่กับคำว่าเก็บสำรอง และคำสุดท้ายของวันนี้นะคะคำว่า bartender ถ้าผมบอกว่าโตขึ้นอยากเป็น bartender ครูจะตำหนิผมไหมครับ หรือถ้าผมบอกว่าโตขึ้น ผมอยากเป็นคนผสมเหล้า ครูจะตำหนิผมไหมครับ คำว่า bartender ในที่นี้นะคะ คู่กับคำว่าคนผสมเหล้าค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับคำทับศัพท์ต่างประเทศที่ใช้คำไทยแทนได้ สำหรับวันนี้ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยไทยด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ